สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำกล้วยปิ้งน้ำกะทิสดมะพร้าวอ่อน สูตรน้ำราดสูตรนี้อร่อยหอมมันมากๆเลยค่ะ พร้อมทั้งสาธิตวิธีการปิ้งกล้วยโดยการใช้เตาถ่านและหม้อทอดไร้น้ำมัน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำราดกันก่อนนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือหัวกะทิค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นกะทิคั้นสดคั้นแบบเข้มข้นเลยนะคะ เพราะจะทำให้น้ำราดเนี่ยมีความหอมแล้วก็ความมันมากกว่าใช้กะทิกล่องค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวตัวนี้ก็สำคัญค่ะ จะต้องเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดแท้อย่างดี ไม่ผสมสีไม่ผสมน้ำตาลทราย จะทำให้น้ำราดออกมา มีรสชาติหวานละมุนแล้วก็หอมมากๆนะคะสำหรับแหล่งหาซื้อสามารถ search ตามเพจได้เลยค่ะ จะมีหลายร้านที่ขายอยู่ เลือกได้ตามความพอใจนะคะ ใบเตยมัดเพิ่มความหอม เกลือป่นละเอียด เนยจืด น้ำตาลทรายขาว แล้วก็สุดท้ายเพิ่มความอร่อยด้วยมะพร้าวอ่อนขูดเป็นแผ่นๆนะคะ ใช้มือแมวขูดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดแก๊สค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลือง แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ สามารถใช้หม้อใช้กระทะที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในช่วงแรกแล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายดีค่ะ พอทุกอย่างละลายดีก็ใส่ใบเตยมัดเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดนะคะ เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะคะ แม่ซีจะลดไฟลงค่ะ จากไฟกลางค่อนอ่อนให้เหลือไฟอ่อน แล้วก็เคี่ยวต่อไปจนกว่าส่วนผสมจะข้นขึ้นนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ให้สังเกตความข้นหนืดนะคะ สามารถเทลงได้เป็นสายไม่ขาดตอนแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ เวลาพักให้เย็นเนี่ยส่วนผสมจะข้นขึ้นอีกนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้ส่วนผสมเดือดอีกรอบค่ะ พอเดือดพล่านแบบนี้ปุ๊บให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือเนยสดรสจืดค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้น้ำราดมีความหอมแล้วก็เงางามขึ้นนะคะ ปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่นะ คนให้เข้ากันค่ะ ละลายดีแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักให้ส่วนนี้เย็นสนิทนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปย่างกล้วยกันเลยค่ะ กล้วยที่ใช้ในวันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ ส่วนวิธีการเลือกกล้วยของแม่ซีก็คือจะเลือกที่สุกพอดีนะคะ ให้ดูที่เปลือกค่ะ จะเป็นสีเหลืองทั้งลูก จะแซมเขียวเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จะทำออกมาแล้วอร่อยไม่ฝาดค่ะ แต่จริงๆการทำกล้วยปิ้งสามารถเลือกได้ตั้งแต่ห่ามจนถึงสุก ถ้าชอบเนื้อหนึบๆออกไปทางแข็งหน่อยก็เลือกห่ามๆ แต่ถ้าชอบเนื้อนิ่มๆนะคะ มีความหวานก็สามารถเลือกแบบสุกได้เลยค่ะ เราก็ทำการปอกเปลือกกล้วยเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ กรีดค่ะ แล้วก็ลอกเปลือกได้เลย พักไว้ในถาดค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วแม่ซีจะนำมาเสียบเหล็กตัวนี้แล้วก็นำไปปิ้งค่ะ ใครทำขายนะคะ มันจะมีเหล็กยาวๆสำหรับปิ้งกล้วยด้วย ยังไงก็ลองไปหากันดูนะคะ ส่วนแม่ซีเนี่ยใช้เหล็กสำหรับเสียบบาร์บีคิวค่ะ เวลาเสียบ จะเสียบหัวเสียบท้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาไปย่างมันจะได้กลับได้ง่ายๆค่ะ เสียบให้เต็มเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
การปิ้งกล้วยด้วยเตาถ่านจะต้องคุมไฟให้ดีค่ะ ใช้ไฟไม่แรงมากกลบด้วยขี้เถ้า ค่อยๆปิ้งให้กล้วยสุกระอุจากข้างในจะทำให้ไม่ฝาดค่ะ ตามร้านดังๆเขาจะมี2เตานะคะ เตาแรกใช้ไฟอ่อน ปิ้งให้สุกระอุจากข้างใน แล้วย้ายไปเตาที่2 ใช้ไฟแรงขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อให้ผิวด้านนอกนี่เกรียมหอมก็เป็นอันใช้ได้
พอปิ้งกล้วยได้ที่เราก็นำมาทับกันค่ะ โดยการใช้ไม้ทับกล้วยตัวนี้นะคะ ใครทำขายจะต้องมีนะ รองด้วยถุงแกงนิดนึงค่ะ เพื่อป้องกันกล้วยติดไม้นะ จากนั้นก็วางกล้วยลงไปเลย จัดการทับเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ โอเค เรียบร้อยไปอีก1ชิ้นค่ะ ดูกันอีกชิ้นค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะ แล้วก็จัดการหั่นเลยค่ะ แม่ซีจะแบ่ง3เลยนะคะ น่าทานมาก และสำหรับคนที่ไม่ได้ทำขาย ไม่มีเตาถ่าน ไม่สะดวกในการก่อไฟ สามารถใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะคะ หม้ออบลมร้อนก็ใช้ได้ค่ะ อย่างแม่ซีใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะอบ2รอบค่ะ รอบแรกให้ใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศา เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีก็จะได้กล้วยในลักษณะแบบนี้นะคะ ยังไม่เกรียมมากค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านแล้วก็นำไปอบต่อนะคะ เราจะใช้ไฟรอบ2อยู่ที่ 200 องศา แล้วก็อบเป็นเวลา 5-8 นาทีค่ะ พอครบเวลาก็จะได้สีประมาณนี้เลยค่ะ วิธีการพับใช้อีโต้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ จัดกล้วยใส่จานแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิค่ะ เห็นไหมคะ น้ำกะทิเวลาเย็นตัวลง ก็จะข้นขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กล้วยเนี่ยไม่ฝาดเลยนะคะ น้ำราดก็อร่อย รสชาติเนี่ยหวาน เค็มนิดๆ มีความหอมมัน ใช้กะทิสดเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ